ที่ลูกค้าเขาบอกมาต่อๆมานะคะ แป้งร้านเราจะใหญ่ไม่เหมือนใคร แล้วก็หนานุ่ม
ใช้แป้งประมาณเท่าไหร่จ๊ะพี่
แป้งก็ประมาณพันถุงขึ้นอ่ะ
พันถุงนี่กี่โลอะพี่
มันก็ประมาณร้อยอัพขึ้น สายไหมร้านเราจะไม่ฟูจะนิ่มหวานมันค่ะ ก็คือคงคุณภาพ คือไม่ห่วงเครื่องไม่อะไรเงี้ย ใส่เต็มที่ตามสูตรที่เรามีมานะคะ สวัสดีค่ะ ชื่อนุสรานะคะ มีทนาน เป็นเจ้าของร้านโรตีสายไหม อาบีดีนประนอมแสงอรุณค่ะ ของที่ร้านจะเป็นโรตีสายไหมเป็นหลักนะคะ ก็จะมีแป้งสีเขียว สีขาว แล้วก็สายไหมก็จะเป็นยืนพื้นก็คือสีขาว แล้วก็มีสีเขียวเสริมเข้ามาด้วยค่ะ รสชาติจะไม่ต่างกันค่ะ แต่ว่าจะเป็นที่กลิ่นมากกว่า ถ้าสีขาวจะเป็นดั้งเดิมเลย แล้วก็สีเขียวก็จะมีกลิ่นใบเตยเข้ามาค่ะ ราคาเริ่มต้นของที่ร้านจะเป็นชุดเล็ก สี่สิบบาทค่ะ แล้วก็ ห้าสิบ ชุดละร้อย แล้วก็ สามร้อยค่ะ หลักๆเลยก็จะเป็นพี่น้องของแม่ทำกันมานะคะ จนแม่เนี่ยมาเป็นรุ่นสุดท้อง เขาก็แยกตัวมีครอบครัว แล้วมาเปิดเป็นร้านของตัวเองค่ะ ก็เลยมาเปิดเป็นร้านโรตีสายไหมอาบีดีนประนอมแสงอรุณ ก็ทำมาเปิดมาประมาณ สามสิบห้า ปีแล้วค่ะ รุ่นลูกค่ะ รุ่นที่สองทำมาตลอดเลยค่ะทำมาคู่กับแม่เลย ถ้าช่วงเด็กก็อาจจะมีบ้าง เพราะว่ามันก็คือมันยังไม่ใช่วัยของเราใช่ไหมพอโตมาคือมันเป็นหน้าที่แล้วมันเป็นอาชีพหลักของครอบครัวเราก็ต้องทำ
โรตีสายไหมเนี่ยขั้นตอนไหนทำยากที่สุดเลยพี่
สายไหม เพราะว่ามันใช้แรงแรงผู้ชายใช้แรงเยอะ แล้วก็ด้วยด้วยอากาศด้วยอะไรด้วย ถ้าเกิดควบคุมไม่ดีก็สายไหมจะเสียก็มี พอเริ่มทำสายไหมก็จะเป็นน้ำตาลกับน้ำตั้งไฟให้เดือด แล้วก็จะไปหล่อเย็นอีกทีหนึ่งค่ะ พอหล่อเย็นเป็นก้อน แล้วเราก็จะนำขึ้นมาเริ่มการดึงได้ แล้วก็นำหัวเชื้อที่เรากวนไว้ก่อนแล้วมาเป็นส่วนผสมค่ะ ก็เคี่ยวประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที ถ้าเราตั้งไฟร้อนเกินไปเทน้ำตาลไปอาจจะทำให้น้ำตาลขมได้ค่ะ พอดึงออกมาสายไหมเซตนั้นจะเสียเลย ถ้าคนไม่เคยทำยาก ถ้าทำไม่เป็นแรกๆก็มือโดนกระทะมั่ง โดนเตาโดนอะไรอย่างเงี้ย เพราะไฟมันต้องแรงตลอด ถ้าเกิดแต้มไม่ทัน แต้มไม่ทันไฟ แป้งเด้ง แป้งเสียหายเยอะ มันก็คือเรียนรู้เรียนอะไรกันมา ผิดถูกกันมาเยอะค่ะ แบบแป้งเสียก็เยอะ ทิ้งมั่งอะไรมั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แป้งของที่ร้านจะไม่ใส่สารกันบูดค่ะ อยู่ได้สองวันเต็มที่ค่ะ จะแนะนำลูกค้าตลอดว่าอย่าให้ซื้อไปแค่พอทาน เพราะว่าเก็บไว้ไม่ได้นาน ถ้าเกิดลูกค้าจะแช่ตู้เย็น แนะนำให้แช่ตั้งแต่วันแรกที่ซื้อไปเลย จะได้ สองถึงสาม วันเต็มที่ค่ะ แต่สายไหมของที่ร้านจะอยู่ได้หนึ่งอาทิตย์ ปกติของที่ร้านนะคะ ขายก็คือจะหมดทุกวัน ไม่มีของเหลือเลยค่ะ ขายหมดทุกวัน ถ้าลูกค้ามาจะได้ของสดใหม่ทุกวันค่ะ แล้วร้อนออกจากเตาเลยค่ะ รับประกันค่ะ อยากฝากร้านนะคะ ถ้าเกิดลูกค้ามาเที่ยวภายในจังหวัดอยุธยานะคะ ต้องการซื้อโรตีสายไหม แนะนำร้านโรตีสายไหมอาบีดีนประนอมแสงอรุณค่ะ ของที่ร้านจะได้ Michelin มา สาม ปีซ้อนแล้วค่ะ ก็ สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ ปีนี้ค่ะ
อ่าอันนี้ก็คือรับประกันความอร่อยนะ
รับประกันค่ะ ถ้าสาขาหนึ่งอยู่หน้าโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาค่ะ สาขาสองก่อนขึ้นสะพานวัดกษัตริย์ตาอยู่ซ้ายมือค่ะ เปิดหกโมงเช้าปิดหกโมงเย็นค่ะ ถ้าใครที่ดูรายการนี้อยู่นะคะ ก็อยากให้มาชิมโรตีสายไหมของเรานะคะ หวานมันอร่อยแน่นอนค่ะ